สวัสดีครับทุกคนผมนิก NKinJapan ครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลของการ์ด One Piece ที่กำลังจะออกใหม่ล่าสุดนะครับ วันอาทิตย์หน้าครับ นั่นก็คือการ์ด One Piece OP8 นั่นเองครับ ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีกำหนดวางขายนะครับ วันเสาร์ที่ 25 เดือน 5 ครับ การ์ด OP8 ในครั้งนี้นะครับจะมีชื่อว่าฟุตัตสึโนะเดนเซ็ตสึนะครับนั่นก็คือตำนานทั้ง 2 นั่นเองครับ ซึ่งในที่นี้ก็น่าจะหมายถึงชิโรฮิเกะหรือว่าหนวดขาวนะครับแล้วก็แรรี่ตามที่เห็นตามปกนี้เลยครับ แล้วต้องบอกเลยว่าการ์ดครั้งนี้นะครับมีการ์ดสวยๆที่น่าสนใจอยู่หลายใบเลยนะครับโดยเฉพาะการ์ด leader แล้วก็การ์ด special ครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันดีกว่านะครับว่าในครั้งนี้จะมีการ์ดอะไรที่น่าสนใจบ้างไปชมกันเลยครับ
ตอนนี้ที่ช่องของผมมีระบบ Super Thanks แล้วก็ระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะให้กำลังใจหรือว่าสนับสนุนช่องของผมนะครับก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ที่รายละเอียดใต้คลิปเลยครับ
เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการ์ด rare กันก่อนแล้วกันนะครับ การ์ด rare เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 2 เวอร์ชันนะครับ การ์ด rare ที่เป็นฝั่งธรรมดา แล้วก็การ์ด rare ที่เป็น parallel ครับ ผมก็จะให้ดูรูปที่เป็นธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับ แล้วรูปถัดมาก็จะเป็น parallel ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ใบแรกกันดีกว่าครับ ก็จะเป็นการ์ด rare ของดรคุเรฮะนะครับ ก็จะเป็นรูปประมาณนี้นะครับกำลังถือขวดเหล้าอยู่เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูในฝั่งของ parallel กันบ้างดีกว่าครับ นี่ครับก็จะเป็นแบบภาพซูมขวดเหล้านะครับ ฉากหลังก็จะเป็นฉากเมืองหิมะนะครับที่ไปเจอชอปเปอร์ตอนแรกครับ ต้องบอกเลยว่าการ์ดของดรคุเรฮะใบนี้ค่อนข้างเท่นะครับ แต่ดูจากทรงแล้วเนี่ยอาจจะเป็นการ์ด rare ที่ไม่แพงนะครับ เพราะอาจจะเป็นตัวละครที่ไม่ได้เป็นที่นิยมหรือเปล่าครับ อันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ทุกคนมีความเห็นยังไงบ้างลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมด้านล่างหน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูการ์ดถัดไปกันดีกว่าครับ นี่ครับการ์ด rare ใบที่2นะครับจะเป็นของเพโดโรครับกำลังถือดาบสายฟ้าอยู่เลยนะครับนี่ครับเท่มากๆเลยนะครับแค่การ์ด rare ก็ดูเป็นภาพที่สวยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งที่เป็น parallel กันบ้างดีกว่าครับ นี่ครับก็จะเป็นเพโดโรนะครับกำลัง ถือบุหรี่นะครับแล้วก็พุ่งขึ้นมากำลังจะทำท่าโจมตีครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งภาพที่ค่อนข้างสวยนะครับแต่ถ้าให้ผมเดาเนี่ยคิดว่าอาจจะเป็นการ์ด rare ที่ไม่ได้มีราคาแพงครับอาจจะขายอยู่ที่ราคาประมาณ 1,200 เยนนะครับตามราคาขั้นต่ำนะครับถ้าเกิดเวลามันผ่านไปสักประมาณหนึ่งครับแต่วันแรกๆก็อาจจะแพงก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูใบถัดมากันดีกว่าครับ การ์ด rare ใบถัดมานะครับเป็นการ์ดของ Ace ครับแล้วบอกเลยว่าการ์ดใบนี้ผมคิดว่าค่อนข้างเท่นะครับเพราะด้านหน้าเป็น Ace ครับแล้วด้านหลังก็เหมือนจะมีติดภาพลูฟี่มันหน่อยนึงครับการ์ดใบนี้แค่การ์ด rare ก็สวยแล้วใช่ไหมครับทุกคนเดี๋ยวไปดูเวอร์ชันที่เป็น parallel กันบ้างดีกว่าครับ นี่ครับทุกคนอันนี้จะเป็นการ์ด rare parallel นะครับของ Ace ครับไฟลุกท่วมเลยครับแล้วบอกเลยว่าการ์ดใบนี้เท่มากๆนะครับผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะอยากได้การ์ดใบนี้ครับแล้วส่วนตัวผมแล้วเนี่ยคิดว่าใบนี้น่าจะเป็นอีกใบหนึ่งที่เป็น rare แล้วมีราคาค่อนข้างแพงนะครับเพราะว่าการ์ดสวยครับแล้วก็ Ace ก็เป็นตัวละครที่เป็นที่นิยมในหลายๆใบนะครับถ้ามีการ์ด Ace ออกมาส่วนใหญ่ก็แพงทั้งนั้นเลยครับแล้วผมก็เลยคิดว่าใบนี้ครับน่าจะเป็นอีกใบที่แพงแล้วก็สวยครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูใบถัดมากันดีกว่าครับ อันนี้จะเป็นการ์ด rare ของพุดดิ้งนะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าการ์ดใบนี้เป็นการ์ดอีกใบหนึ่งที่น่ารักมากๆนะครับ ถ้าหลายๆคนที่เห็น parallel เลยเนี่ยจะต้องอยากได้มากๆแน่ๆครับ เพราะว่าเป็นการ์ดที่สวยแล้วก็น่ารักครับ เดี๋ยวเราไปดูการ์ดฝั่งที่เป็น parallel กันบ้างดีกว่าครับทุกคน นี่ครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับพุดดิ้ง rare parallel ใบนี้ครับ อันนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกใบหนึ่งที่ราคาค่อนข้างแพงแล้วก็หายากนะครับ สมัยก่อนเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับ OP3 ก็มีการ์ด rare parallel ของพุดดิ้งใบหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้นะราคาของการ์ดใบนั้นก็ยังแพงอยู่นะครับ อยู่ที่ประมาณ 4-5,000 เยนครับ ราคาแทบจะไม่ตกเลยนะครับ เพราะว่าเป็นการ์ดที่น่ารักครับ ผมคิดว่าใบนี้ก็น่าจะเป็นอีกใบหนึ่งนะครับที่ราคาแพงครับ เพราะว่าภาพน่ารักจริงๆครับทุกคนเห็นแค่นี้ก็อยากได้แล้วใช่ไหมครับ ผมก็อยากได้เหมือนกันนะครับสำหรับ rare Pudding ใบนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูการ์ด rare ถัดไปกันดีกว่าครับ ต่อมาครับจะเป็นการ์ด rare ของ Queen ครับแหมการ์ดของ Queen เนี่ยพอคิดแล้วถึงแม้ว่าจะเป็น parallel ก็คิดว่าราคาน่าจะไม่ได้แพงขนาดนั้นใช่ไหมครับทุกคน ผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกันครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูฝั่งที่เป็น parallel กันบ้างครับ อาจจะสวยก็ได้นะครับ นี่ครับทุกคนเป็นการ์ด rare parallel ของ Queen ครับ ก็ถือปืนใหญ่กำลังเตรียมยิงเลยนะครับ จริงๆแล้วเป็นการ์ดอีกใบหนึ่งที่ผมคิดว่าค่อนข้างสวยนะครับ แต่เนื่องจากเป็นการ์ดของ Queen เนี่ยราคาก็อาจจะไม่ได้แพงจนถึงขั้นนั้นนะครับ ใครที่เป็นสาวกของ Queen เนี่ยก็คงน่าจะอยากได้การ์ดใบนี้ใช่ไหมครับ ก็ถ้าเกิดราคามันไม่แพงเนี่ยก็สามารถที่จะหาซื้อได้ราคาถูกนะครับ ในส่วนตัวผมก็คิดว่าราคามันน่าจะไม่ได้แพงขนาดนั้นครับ แต่ว่าภาพสวยดีครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูใบถัดมากันดีกว่าครับ ต่อมานะครับเป็นการ์ด rare ของไวป้าครับทุกคน ก็จะมาจากโซราจิมะนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ไม่ได้ออกมาให้เห็นตั้งนานแล้วนะครับ เพราะว่าหลังจากจบภาคของโซราจิมะไปเนี่ยก็ไม่ได้ออกมาแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งของ rare นะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งที่เป็น parallel กันบ้างครับ นี่ครับก็จะเป็นภาพคล้ายๆกันนะครับ จะถือกระบอกปืนใหญ่แล้วก็ทำหน้าตรงครับ เป็นการ์ดของไวป้านะครับ rare parallel ซึ่งใบนี้นะครับก็ ผมคิดว่าภาพมันเฉยๆนะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นการ์ด rare parallel อีกใบหนึ่งที่ราคาไม่ได้แพงขนาดนั้นครับ ถ้าเกิดเวลาผ่านไปเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ราคาการันตีขั้นต่ำประมาณ 1,200 เยนครับ และนี่ก็จะเป็นการ์ดใบสุดท้ายสำหรับ rare parallel ในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งของ SR กันบ้างดีกว่าครับทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ใบแรกครับ ใบแรกนะครับจะเป็น SR ของ Chopper นะครับ ซึ่งใบนี้ก็บอกเลยว่าเป็น Chopper น่ารักมากๆนะครับกำลังอ่านหนังสืออยู่เลยครับ อยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่า Parallel จะเป็นการ์ดแบบไหนครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของ Parallel กันบ้างครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น SR Parallel ของ Chopper นะครับ ซึ่งฉากนี้เป็นฉากอีกฉากหนึ่งที่ผมชอบมากๆในอนิเมะนะครับ น่าจะเป็นฉากที่กำลังนั่งเรือออกจากเกาะนะครับ แล้วก็หันหลังไปเจอภาพซากุระยักษ์นะครับที่เบ่งบานในเกาะที่มีแต่หิมะตกทั้งปีนะครับ อันนี้ก็เป็นฉากเรียกน้ำตาอีกฉากหนึ่งได้เหมือนกันครับ ใบนี้ผมก็อยากได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็น ภาพที่ความหมายค่อนข้างดีครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดู SR ใบถัดมากันดีกว่านะครับ ใบที่ 2 ครับ SR เป็นของแครอทนะครับ สีเขียวครับ แล้วครั้งนี้การ์ด Leader สีเขียวก็เป็นของแครอทเหมือนกันครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งที่เป็น Parallel กันบ้างดีกว่านะครับ นี่ครับการ์ด Parallel ของแครอทครับหน้าตาน่ารักมากๆเลยนะครับ แล้วก็กำลังหลับตาข้างหนึ่งแล้วก็ชูมือขึ้นมาเลข 5 ด้วยครับ อันนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่ภาพค่อนข้างสวยนะครับ แต่ถ้าเกิดจะให้พูดถึงราคาเนี่ยก็คิดว่าอาจจะไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับ อาจจะอยู่ที่ประมาณหลักพันต้นๆเท่านั้นเองครับ ถ้าให้ผมประมาณดูเล่นๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู SR ใบถัดมาใบที่ 3 กันดีกว่าครับ SR ใบที่ 3 นะครับจะเป็นของนิวเกตนะครับหรือว่าชิโรฮิเกะครับก็เป็นหนึ่งในภาพหน้าปกนะครับสำหรับชิโรฮิเกะครับเพราะฉะนั้นใบนี้นะถ้าเป็น SR แล้วผมคิดว่าใบน่าจะราคาค่อนข้างดีครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งที่เป็น Parallel กันบ้างดีกว่าครับว่าจะสวยขนาดไหนครับ นี่ครับ SR Parallel ของชิโรฮิเกะหรือว่านิวเกตใบนี้นะครับผมคิดว่าภาพสวยครับแล้วราคาน่าจะขึ้นมาค่อนข้างสูงอยู่ครับน่าจะอยู่ที่ราวๆประมาณ 4-5,000 เยนครับเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเป็นภาพตัวละครที่เป็นหน้าปกด้วยนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ผมคิดว่าสวยแล้วก็ค่อนข้างเท่ครับหลายๆคนน่าจะอยากได้ใบนี้มาครอบครองนะครับ อันนี้ก็เป็น SR ของชิโรฮิเกะใบที่เป็น Parallel ครับเดี๋ยวเรามาดู SR ใบถัดมากันดีกว่าครับใบถัดมานะครับเป็นของ4จักรพรรดิสมัยก่อนนะครับนั่นก็คือชาลอตลิงลิงหรือว่าบิ๊กมัมนั่นเองครับอันนี้ก็จะเป็นใบ SR ธรรมดานะครับแค่ใบ SR เนี่ยภาพก็สวยแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาดูเวอร์ชันที่เป็น Parallel กันบ้างดีกว่าครับนี่ครับก็จะเป็น SR Parallel ของชาลอตลิงลิงหรือว่าบิ๊กมัมนะครับก็แลบลิ้นแล้วก็ทำหน้าค่อนข้างโหดเลยนะครับบอกเลยว่าภาพค่อนข้างสวยกว่าใบที่เป็น SR ธรรมดานะครับอันนี้ก็เป็นอีกใบนึงที่ผมอยากจะได้นะครับถ้าให้คาดการณ์เนี่ยราคาน่าจะไม่ได้แรงนะครับแต่ว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่อยากได้เพราะว่าภาพสวยจริงๆครับทุกคนใบนี้ครับเดี๋ยวเรามาดู SR ใบถัดมากันดีกว่าครับ SR ใบถัดมาจะเป็นใบของ Black Maria นะครับซึ่งหลายๆคนน่าจะอยากได้นะครับเพราะว่าแค่ภาพ SR ธรรมดาก็สวยขนาดนี้แหละครับแล้วผมก็คิดว่าการ์ด Parallel เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งใบที่ราคาค่อนข้างสูงนะครับส่วนใหญ่ตัวละครผู้หญิงเนี่ยราคาจะสูงหมดเลยครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งที่เป็น Parallel กันบ้างดีกว่านะครับ มาแล้วครับทุกคนนี่ก็จะเป็นการ์ด SR Parallel ของ Black Maria นะครับภาพค่อนข้างสวยครับสีม่วงสดใสเลยนะครับก็จะเป็น Black Maria กำลังชักใยอยู่ครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นภาพที่ผมเห็นตอนโปรโมทการ์ด OP8 ใหม่ๆนะครับไม่แน่ว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งใบที่ราคาค่อนข้างแพงก็เป็นได้นะครับเพราะว่าภาพค่อนข้างสวยแล้วก็เป็นอีกหนึ่งใบที่เป็นตัวละครของผู้หญิงครับ นี่ครับทุกคนใบถัดมาจะเป็น SR ของไคโดนะครับจริงๆภาพนี้ก็ค่อนข้างสวยแล้วนะครับไคโดนี่กำลังปล่อยสายฟ้าออกมาเลยนะครับจริงๆภาพนี้เนี่ยเป็น Parallel ก็ได้เหมือนกันนะครับรู้สึกสวยมากเหมือนกันครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า Parallel จะสวยกว่า SR มากน้อยแค่ไหนครับ นี่ครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นใบ SR Parallel ของไคโดนะครับ ภาพค่อนข้างสวยเลยนะครับกำลังยืนกอดอกแล้วก็มีเหมือนกับว่าสายฟ้าสีดำปล่อยออกมาเต็มไปหมดเลยนะครับ ฉากหลังก็จะเป็นสีฟ้าๆครับ อันนี้อาจจะเป็นฉากต่อสู้กับลูฟี่สมัยที่อยู่เกาะที่เป็นเกาะของไคโดหรือเปล่าครับ ที่เป็นวาโนคุนิครับ นี่ก็สวยดีนะครับ แล้วผมก็คิดว่าราคาน่าจะอยู่กลางๆครับใบนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งใบที่หลายๆคนอยากจะได้เพราะว่าเท่นะครับ ผมก็อยากจะมีเก็บสะสมสักหนึ่งใบเหมือนกันครับ เดี๋ยวเรามาดู SR ใบถัดมากันดีกว่าครับ ต่อมานะครับจะเป็น SR ของแจ็คครับทุกคนแหมแจ็คมาอีกแล้วนะครับ ถ้าคุณทุกคนจำได้เนี่ยตอน OP1 ใบของแจ็คกับควีนที่เป็น Parallel ทั้ง 2 ใบก็ราคาไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับหลายๆร้านก็เอามาใส่เป็นการ์ดที่ไม่ถูกรางวัลครั้งนี้ก็อาจจะราคาไม่แพงเหมือนกันหรือเปล่าครับ แต่อย่าเพิ่งตัดสินใจครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งที่เป็น Parallel กันก่อนแล้วกันครับ นี่ครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นการ์ด Parallel ของแจ็คนะครับ ภาพก็เฉยๆนะครับ เป็นภาพแจ็คกำลังทุบพื้นอยู่ครับ ผมคิดว่าราคาอาจจะไม่แพงนะครับ น่าจะอยู่ที่ราคาการันตีขั้นต่ำนะครับ ถ้าให้เดาเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ราวๆ 1,200 เยนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ์ด SR Parallel ของแจ็คครับ เดี๋ยวเรามาดูใบถัดมากันดีกว่านะครับ ถัดมาครับทุกคนเป็นการ์ด SR ของโบนี่ครับ มาอีกแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วก็มี SR เหมือนกันครับสำหรับ OP7 ของบอนนี่แล้วราคาก็ค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าครั้งนี้การ์ด SR ของบอนนี่จะสวยขนาดไหนครับ นี่ครับทุกคน SR Parallel ของโบนี่ครั้งนี้ครับก็จะมาในชุด Egghead เลยนะครับ ผมว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่สวยแล้วราคาน่าจะใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นตัวละครผู้หญิงครับ แล้วก็การ์ดเนี่ยค่อนข้างสวยครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ผมอยากจะได้นะครับ ทุกคนมีความเห็นกันบ้างครับ ลองบอกผมหน่อยนะครับว่าการ์ดบอนนี่เทียบกับ OP7 ใบไหนสวยกว่ากันครับ แต่ผมชอบใบนี้มากกว่าและคิดว่าราคาน่าจะแพงกว่าของ OP7 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการ์ด SR ใบถัดมากันดีกว่าครับ นี่ครับทุกคนการ์ด SR ใบถัดมานะครับจะเป็นของนามิครับ ชื่อก็บอกแล้วนะครับว่านามิครับ SR ของนามิถ้าเป็น Parallel ยังไงก็ต้องแพงครับ เพราะว่าการ์ดทุกอย่างของนามิคือแพงตลอดกาลแพงแบบไม่มีเหตุผลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งที่เป็น Parallel กันบ้างครับ ว่าจะสวยขนาดไหนครับ นี่ครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็น SR Parallel ของนามินะครับ มาในชุด Egghead เหมือนกันครับ ซึ่งใบนี้ผมคิดว่าราคาน่าจะทะลุหมื่นครับ เพราะว่าเป็นการ์ดนามิครับ ทุกคนจำได้เนี่ยการ์ด OP7 นะครับของโอนามิที่เป็นใบ SP ตอนนี้ก็ราคาทะลุ 40,000 ไปแล้วนะครับ ไม่รู้เหมือนกันครับว่าทำไมการ์ดนามิถึงแพงตลอดกาลอาจจะเป็นตัวละครที่สวยแล้วก็เป็นที่นิยมหรือเปล่าครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ผมอยากจะได้เหมือนกันครับ เดี๋ยวเรามาดู SR ใบสุดท้ายกันครับทุกคน นี่ครับ SR ใบสุดท้ายจะเป็นของ S Snake นะครับ ก็เป็นตัวละครใหม่ครับที่ยังไม่เคยมีการ์ดออกมาครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งที่เป็น Parallel กันบ้างดีกว่าครับ ว่าจะสวยขนาดไหนครับ นี่ครับทุกคนเป็น SR Parallel ของ S Snake นะครับ ผมคิดว่าใบนี้ก็น่าจะราคาไม่เบาเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นการออกการ์ดครั้งแรกแล้วก็เป็นตัวละครผู้หญิงที่ภาพค่อนข้างสวยครับ ถ้าเกิดว่าความสามารถของการ์ดเก่งเนี่ยก็น่าจะราคาแพงขึ้นไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าใบนี้ไม่ขี้เหร่ครับ ราคาได้อยู่ประมาณกลางๆจนถึงขั้นแพงครับ แล้วนี้ก็จะเป็น SR Parallel ใบสุดท้ายครับ จนถึงตอนนี้นะทุกคนมีชอบการ์ดใบไหนลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยได้ไหมครับ ตอนนี้นะผมเห็นแล้วก็ชอบแล้วก็อยากได้หลาย ๆ ใบแล้วนะครับ อยากจะเปิดการ์ดของจริงแล้วครับทุกคน ต่อมาครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งที่เป็น Leader กันบ้างดีกว่าครับ มาดูกันครับใบแรกนะครับจะเป็นใบของ Tony Tony Chopper นั่นเองครับ ซึ่งก็จะเป็นฝั่งที่เป็นสีแดงกับสีเขียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งที่เป็น Parallel กันบ้างดีกว่าครับ นี่ครับก็จะเป็นการ์ดของ Chopper Leader Parallel นะครับ น่ารักมากๆเลยนะครับกำลังแอบแต่แอบผิดทางครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ผมอยากจะได้เหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าราคาจะแพงหรือเปล่าแต่อยากได้ครับ เพราะว่าน่ารักจริงๆครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งที่เป็น Leader ใบที่ 2 กันดีกว่าครับ ใบที่2นะครับจะเป็นสีแดงฟ้าครับ เป็น Leader ของมารุโกะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ผมคิดว่าราคาอาจจะแพงนะครับ เพราะว่าเท่ครับ และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่มารุโกะออกมาเป็นการ์ด Leader นะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งที่เป็น Parallel กันบ้างครับ ว่าจะเท่ขนาดไหนครับ นี่ครับทุกคนผมว่ารูปค่อนข้างเท่เลยนะครับ เป็นมารุโกะกำลังจับคอแล้วก็ยิ้มแบบเท่ๆอยู่นะครับ ใบนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ผมอยากจะได้นะครับ ถึงแม้ราคาจะไม่แพงก็อยากได้เพราะว่าเท่จริงๆครับ สวยมากๆนะครับสำหรับการ์ด Leader Parallel ของมารุโกะใบนี้ครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูใบที่ 3 กันดีกว่าครับ ใบที่ 3 นะครับจะเป็นฝั่งสีเขียวของแครอทนะครับ น่ารักสดใสมากๆเลยนะครับ แครอทครั้งนี้นะครับมาทางการ์ดที่เป็น Leader แล้วก็การ์ด SR เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าครั้งนี้การ์ด Parallel จะสวยหรือเปล่าครับ นี่ครับก็จะเป็นการ์ด Leader Parallel ของแครอทนะครับ บอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยนะครับ เพราะว่าจะเป็นการ์ดครึ่งตัวใหญ่ๆ จุกๆ แบบนี้ไปเลยครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบดั้งเดิมนะครับของการ์ด Leader Parallel ที่เป็นการ์ดครึ่งตัวใหญ่ๆนะครับเขาก็น่าจะสลับนะครับสำหรับการ์ดที่เป็นส่วนของครึ่งตัวนะครับแล้วก็ฝั่งที่เป็นแกงแล้วก็รวมๆกันแล้วมีฉากหลังครับผมก็ชอบทั้ง2แบบเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูใบที่ 4 กันบ้างดีกว่าครับต่อมานะครับใบที่4นะครับจะเป็นฝั่งของสีม่วงดำนะครับเป็นการ์ดของ King ครับแล้วครั้งนี้ผมบอกเลยว่าการ์ดของ King ถึงแม้ว่าจะมีออกมาหลายใบแล้วนะครับที่เป็น Leader Parallel แต่การ์ดใบนี้ของ King บอกเลยว่าสวยมากๆครับโดยเฉพาะฝั่งที่เป็น Parallel ครับไปดูกันดีกว่าครับทุกคนนี่ครับเท่ไหมครับมันออกมาเป็นภาพวาดนะครับแล้วก็เป็นภาพคิงที่ไม่ได้สวมหน้ากากนะครับถ้าตอนที่เป็นOP1 หรือเปล่าครับที่เป็นการ์ด King Leader Parallel ใบนั้นจะเป็นฝั่งที่สวมหน้ากากแต่ฝั่งนี้ไม่ได้สวมหน้ากากครับแล้วก็เท่จริงๆครับหล่อมากๆนะครับสำหรับการ์ดของ King Leader Parallel ใบนี้ครับไม่แน่ใจว่าการ์ดใบนี้จะแพงหรือเปล่าครับอาจจะราคากลางๆนะครับแต่ว่าผมอยากได้ครับเพราะว่าอีกใบหนึ่งที่ค่อนข้างสวยครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูการ์ด Leader ใบถัดมากันดีกว่าครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นฝั่งสีม่วงเหลืองนะครับ จะเป็นการ์ด Leader Parallel ของ Charlotte Pulling ครับ บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ อีกใบหนึ่งที่ผมก็อยากจะได้นะครับ และคิดว่าราคาน่าจะไม่เบาเลยครับ เพราะว่าเป็นการ์ด Leader Parallel ของตัวละครผู้หญิงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งที่เป็น Parallel กันบ้างดีกว่าครับ นี่ครับทุกคนน่ารักไหมครับสำหรับพุดดิ้งใบนี้ครับ บอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยนะครับ และคิดว่าราคาน่าจะไม่ขี้เหร่เลยครับ เพราะว่าภาพก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ แล้วก็สามารถใช้คู่กับ deck สีม่วงกับสีเหลืองได้เหมือนกันครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกใบที่ราคาค่อนข้างสูงและหลายๆคนน่าจะอยากได้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูการ์ด Leader Parallel ใบสุดท้ายกันดีกว่าครับ นี่ครับก็จะเป็น Leader คอยสุดท้ายนะครับของคารุการาครับ มีใครอยากได้ไหมครับของโซราชิมะครับ ตัวละครใบตัวนี้นะครับไม่เห็นมานานแล้วครับ แล้วผมคิดว่าอาจจะเป็นการ์ดที่ไม่ค่อยเป็นที่นิยมหรือเปล่าครับอาจจะเป็นการ์ด Leader ที่ถูกที่สุดในล็อตนี้นะครับจากการคาดการณ์ของผมเองครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูฝั่งที่เป็น Parallel กันก่อนแล้วกันนะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นคารุการานะครับฝั่งที่เป็น Leader Parallel ครับเฉยๆนะครับ ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ครับเพราะคิดว่าน่าจะเป็นใบที่ถูกที่สุดแล้วก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่นี่ก็จะเป็นการ์ดใบสุดท้ายนะครับ Leader Parallel ในครั้งนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งของ Leader นะครับทุกคน เดี๋ยวฝั่งต่อมานะครับ เรามาดูฝั่ง Special ใบนี้ครับ บอกเลยว่า Special ใบนี้ภาพสวยมากๆครับ เพราะว่าเป็นแบบเดียวกับที่เคยออกมาแล้วตอน OP5 ครับทุกคน นี่ครับ เรามาดูที่ Special ใบแรกของ S กันดีกว่าครับ ถ้าทุกคนจำ OP5 ได้นะครับ มีการ์ดแพงๆหลายใบครับ ก็จะเป็นแบบเต็มตัวแล้วฉากหลังก็จะเป็นลายแบบสวยๆ คลิปทองแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบแรกของ S ครับ ซึ่งผมคิดว่าใบนี้ราคาน่าจะไม่ธรรมดาครับ เพราะว่าเป็นการ์ดของ S นั่นเองครับ แล้วก็การ์ดเนี่ยเท่แล้วก็สวยมากๆครับ เป็นอีกหนึ่งใบที่ผมอยากจะได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูใบที่ 2 กันดีกว่าครับ ใบที่ 2 ครับจะเป็นการ์ด Special ของ Bonnie ครับทุกคน สวยไหมครับ ผมว่าใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ราคาน่าจะไม่ธรรมดานะครับ ครั้งนี้เนี่ยบอนนี่มาทางฝั่งที่เป็น SR Parallel แล้วก็มาทางฝั่งที่เป็น Special เลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวละครผู้หญิงด้วยครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าใบนี้น่าจะราคาแรงๆ ติด top 3 ได้เหมือนกันครับสำหรับการ์ด Special บอนนี่ใบนี้ครับ ต่อมานะครับใบที่ 3 นะครับเป็นการ์ดของเกโคโมริยาครับ น่ารักดีนะครับ เห็นแบบตัวอ้วนๆเต็มตัวแบบนี้ครับ แล้วสีก็ม่วงสดใสเลยนะครับ แต่ถ้าให้ผมคาดการณ์นะครับ คิดว่าใบนี้ราคาน่าจะกลางๆ ไม่ได้แพงขนาดนั้นครับ เพราะว่าเป็นใบของตัวละครตัวโกงนั่นเองครับ คนก็อาจจะไม่ได้เป็นที่นิยมขนาดนั้นนะครับ เหมือนกับสมัยก่อนเนี่ยใบของโลบรุจิ ใบของเอเนลูนะครับ ก็ไม่ได้แพงเวอร์ขนาดนั้นนะครับ ก็น่าจะเป็นใบที่ราคาอยู่ที่ประมาณล่างๆจนถึงกลางๆครับ ต่อมาครับจะเป็นใบของ Queen ครับ ซึ่งผมคาดการณ์ว่านี่น่าจะเป็นใบ Special ใบที่ถูกที่สุดในล็อตนี้นะครับ เพราะว่าการ์ดของ Queen เนี่ยถูกตลอดเลยครับ ถ้าไม่รวมใบที่เป็นใบแข่งขันของ Flagship นะครับ ซึ่งใบนั้นนะอยู่ที่ประมาณ 8-9,000 เยนครับ ผมคิดว่าใบนี้นะก็น่าจะเป็นอีกใบหนึ่งใบที่ราคาค่อนข้างถูกนะครับสำหรับ Special ของ Queen ครับ ใบถัดมานะครับจะเป็นการ์ดของทาชิกินะครับ ซึ่งก็เป็นตัวละครผู้หญิงครับ แต่คิดว่าราคาน่าจะอยู่กลางๆครับ ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับ เพราะว่า อาจจะไม่ได้เป็นที่นิยมขนาดนั้นหรือเปล่าครับ ก็อาจจะต้องรอดูตอนที่ราคาออกมาแล้วนะครับว่าราคาตลาดจะประมาณไหนครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ได้ติด top 3 ครับ เพราะว่า top 3 ในครั้งนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งใบที่เป็นใบถัดมานั่นเองครับทุกคน ซึ่งก็คือใบนี้นั่นเองครับ ใบของชาร์ลอตพูริงครับ ครั้งนี้บอกเลยนะครับว่าการ์ดของพูริงมาจุกๆเลยครับ เพราะมีทั้ง rare parallel ครับ ทั้ง leader parallel แล้วก็การ์ด special ครับ แล้วผมคิดว่าใบนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งใบที่ราคาค่อนข้างแพงแล้วหลายๆคนน่าจะอยากได้นะครับ ถ้าให้ผมตีราคา top 3 ของการ์ด special นะครับ น่าจะมีการ์ดของ Ace ครับบอนนี่แล้วก็พูริงใบนี้ครับ นี่ก็จะเป็นการ์ด special ทั้งหมดในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวต่อมาเรามาดูฝั่งที่เป็นการ์ด Secret กันบ้างดีกว่าครับ Secret ใบแรกนะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชันธรรมดาของ Big Mom แล้วก็ไคโดครับ ซึ่งผมว่าภาพวาดครั้งนี้ของ Secret นะครับ ภาพวาดค่อนข้างสวยครับ แล้วผมชอบมากกว่าฝั่งที่เป็น Parallel อีกนะครับ แต่หลายๆคนอาจจะชอบฝั่งที่เป็น Parallel ก็ได้นะครับ เพราะว่าจะดูเป็นภาพวาดการ์ตูนแล้วก็น่ารักกว่าครับ ไปดูกันดีกว่าครับว่าจะเป็นภาพแบบไหนครับ นี่ครับทุกคนก็จะเป็นการ์ด Secret Parallel ของไคโดแล้วก็ชาร์ลอตลิงลิงหรือว่า Big Mom นั่นเองครับ ภาพก็จะออกเป็นภาพ 2 มิติเป็นออกการ์ตูนการ์ตูนหน่อยนะครับ ถ้าใครที่ชอบเนี่ยก็จะชอบแบบนี้ครับ แต่ว่าส่วนตัวแล้วผมชอบการ์ดที่เป็น Secret มากกว่านะครับ เขาน่าจะสลับภาพกันมากกว่าครับทุกคน ต่อมาเดี๋ยวเรามาดู Secret ใบที่ 2 ของล็อตนี้กันดีกว่าครับ นี่ครับก็จะเป็นการ์ดของเรลี่นะครับเป็นการ์ด Secret ครับอันนี้ก็จะเป็นภาพหน้าปกที่อยู่คู่กับหนวดขาวครับแต่ว่าจะมาฝั่งของ Secret นะครับส่วนหนวดขาวก็จะเป็นฝั่งของ SR ครับใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ค่อนข้างเท่นะครับทุกคนสำหรับการ์ด Secret ครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งที่เป็น Parallel กันบ้างดีกว่าครับนี่ครับทุกคนฝั่งที่เป็น Parallel ครับ Secret Parallel ของเรลี่ใบนี้ครับเท่มากๆเลยนะครับเป็นภาพครึ่งตัวแล้วก็เรลี่กำลังหันหน้ามาทางนี้ครับด้านหลังก็จะเป็นสีออกฟ้าๆออกอวกาศนะครับผมคิดว่าใบนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งใบที่ราคาค่อนข้างแพงนะครับเพราะว่าเป็นตัวหลักของ การ์ดในล็อตนี้ OP8 นั่นเองครับราคาอาจจะพุ่งขึ้นไปถึงอยู่ประมาณ 5-6 7,000 เยนก็เป็นไปได้นะครับสำหรับการ์ด Secret Parallel ใบนี้ครับเอาละครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูการ์ดไฮไลท์ของครั้งนี้นะครับนั่นก็คือการ์ด comic Parallel นั่นเองครับทุกคนมีความเห็นยังไงกันบ้างครับคิดว่าครั้งนี้การ์ด comic จะเป็นการ์ดของใครครับแต่หลายๆคนน่าจะรู้แล้วใช่ไหมครับเพราะตอนนี้ผมค้างการ์ด Secret ของเรลี่ไว้แล้วนะครับฉะนั้นน่าจะรู้แล้วนะครับว่าการ์ดครั้งนี้ comic น่าจะเป็นของใครครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าจะเป็นการ์ดใบที่ทุกคนคิดหรือเปล่าครับ นี่ครับทุกคนการ์ด comic Parallel ใบนี้นะครับก็จะเป็นการ์ดของเรลี่นั่นเองครับซึ่งก็จะเป็นภาพวาดเดียวกับฝั่งที่เป็น Secret Parallel ครับเป็นการ์ดหันข้างนะครับด้านหลังก็จะเป็น comic ครับแล้วก็จะเป็นการ์ดที่แพงที่สุดในครั้งนี้ของ OP8 ครับออกมาแล้วครับสำหรับการ์ด comic Parallel ของเรลี่ครับแล้วนี่ก็จะเป็น line up ทั้งหมดสำหรับการ์ด OP8 ในครั้งนี้ครับทุกคน ทุกคนมีความเห็นอย่างไรกันบ้างครับอยากจะได้การ์ดใบไหนกันบ้างครับบอกเลยว่าครั้งนี้มีการ์ดสวยๆเยอะมากเลยนะครับแล้วผมก็อยากจะได้การ์ดหลายๆใบเลยครับ ถ้าการ์ดมันออกมาเนี่ยเสาร์หน้าเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะซื้อได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมก็จองไปหลายๆร้านครับ ถ้าซื้อได้เนี่ยผมก็จะเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าซื้อไม่ได้เนี่ยก็อาจจะต้องรอสักระยะเวลาหนึ่งครับทุกคน แล้วเดี๋ยวผมก็จะรีบเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ก็กดติดตามช่องของผมไว้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดรีวิวออกมาแล้วเนี่ยผมก็จะมาให้ทุกคนได้ดูเป็นที่แรกๆของเมืองไทยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่จะพยายามทำให้เร็วที่สุดแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบดูคลิปแบบนี้นะครับ ดูผมสุ่มการ์ด One Piece ครับ จับฉลากอิจิบังกุจิ หรือว่ารีวิวฟิกเกอร์จากอนิเมะเรื่องต่างๆเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมหน่อยได้ไหมครับ แล้วเนี่ยถ้าเกิดใครอยากจะดูการ์ด OP8 นะครับก็กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ ผมลงเนี่ยก็จะได้ดูเป็นคนแรกๆเลยครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย